ต้นกล้วยตอนแรกเลยนะคะ เราเตรียมทำแบบอันนึงทำแบบที่คิดว่าสวยขนาดถูกใจของเรา พอเราได้แบบขนาดนี้มาเสร็จแล้ว เราก็เอาต้นกล้วยมานะคะ หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้ เราก็เอาต้นกล้วยนี้วางทาบ มีดนี่เราจะใช้2ประเภทนะคะ มีดแบบนี้ก็ได้ มีดแกะสลักนะคะ หรือบางคนไม่มีมีดแกะสลักก็มีดธรรมดาแบบนี้ก็ได้แล้วแต่นะคะ นี่เราจะทำ2อย่างให้ท่านผู้ชมดูใช้มีดแกะสลักแบบนี้นะคะ วางให้ชิดอย่างนี้มันจะง่ายนะคะพอเราวางเสร็จแล้วเราก็ใช้มีดแกะสลัก กดโค้งเลย กดโค้งตามแบบของเรา เสร็จแล้วเราก็จะได้กาบกล้วยออกมาลักษณะตามแบบที่เราต้องการนะคะ อันนี้นี่คือแบบที่หนึ่งที่ในการใช้มีด ต่อไปเราดูอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดใครไม่มีมีดก็ใช้มีดธรรมดาได้นะคะ อันนี้ต่อไป สำหรับคนที่ไม่มีมีดแกะสลักนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะเอาแบบมาวางทาบแต่แล้วเราก็ค่อยๆใช้มีดนะคะ ค่อยๆใช้มีดปาดนะคะ ค่อยๆใช้มีดนะคะ ปาดแล้วเราก็โค้งตามรูปแบบต้นกล้วยของเราที่เราต้องการนะคะ โค้งแบบนี้ ด้านนี้เราก็ให้ชิดริมไว้อย่างนี้เลยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องโค้งบ่อยๆ แต่แล้วเราค่อยๆขยับนะคะ ค่อยๆขยับโค้ง ค่อยๆปาดโค้ง นะคะ เราก็จะได้กลีบที่เราต้องการเช่นกัน พอได้ลักษณะแบบนี้เสร็จแล้ว ต้นกล้วยนะคะ ด้านหลังมันจะฟูหนาแบบนี้ ให้ใช้มีดนะคะ ใช้มีดปาดนิดนึง ปาดด้านหลัง อันนี้ก็ใช้มีดปาดนิดนึง เพราะว่าเวลาเราไปประกอบกระทงมันจะได้ไม่หนาเกินไป นะคะ ด้านหลังอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ด้านหน้าเราก็จะโค้งมนลักษณะแบบนี้ เราเตรียมต้นกล้วยให้พร้อมนะคะ ต่อไปนะคะ วิธีการทำเราก็เตรียมต้นกล้วยของเราให้พร้อม หลังจากเตรียมต้นกล้วยพร้อมแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็เอามาวางเลยจ้า ค่อยๆวางไล่เป็นกลีบๆไปนะคะ วางสวยๆ กลีบนะคะ กลีบอันนี้เราไม่กำหนดว่ากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ อยู่ที่ว่าเราต้องการกลีบใหญ่กลีบเล็ก เพราะฉะนั้นวิธีการทำกลีบเราก็เลยจึงไม่กำหนดขนาดกลีบให้นะคะ อยู่ที่ว่าเราชอบกลีบขนาดไหน อันนี้เรากะเองได้เลย แต่เราทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆว่าลักษณะเตรียมกลีบนั้นเตรียมอย่างไรนะคะ อันนี้กลีบก็จะเรียงมาอย่างนี้นะคะ เรียงวนอย่างนี้มาเรื่อยๆนะคะ อันดับแรกนะคะ เราเตรียมมะละกอเราล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ที่สำคัญเวลาผ่ามะละกอล้างน้ำให้สะอาดเลยมะละกอนะคะ เราเอามาเสร็จแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นบางๆฝอยๆแบบนี้นะคะ ชิ้นบางๆเวลาหั่นนะคะ เวลาหั่นเราก็เตรียมมีดคมๆนะคะ หั่นบางๆฝอยๆเวลาหั่นต้องหั่นใจเย็นๆนิดนึงค่อยๆหั่น ค่อยๆหั่นออกมาแบบนี้นะคะ เป็นชิ้นฝอยๆแบบนี้เราก็หั่นจนคิดว่าเราหั่นจนพอนะคะ ค่อยๆหั่น ไปเรื่อยๆนะคะ หั่นบางๆแบบนี้นะคะ บางคนเวลาหั่นต้องใช้มีดอันบางๆนิดนึงนะคะ ถ้ามีดอันใหญ่มันจะหั่นแล้วเก็บมาไม่สวยพอหั่นมะละกอจนพอแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมกาบกล้วย ต่อไปนะคะกลีบมะละกอที่เราฝานเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราอาจจะทำม้วนนะคะทำม้วนแบบนี้นะคะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะกลีบมะละกอที่เราเตรียมมานะคะ เราก็ทำม้วนแบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้ ได้ลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วเราก็มาวางนะคะ วางบนต้นกล้วยของเรา วางตับหว่างเลยนะคะ วางตับหว่างเลย ม้วน อันนี้เรียกกระทง 2 กอนะคะกอกล้วยกับมะละกอนะคะ เราจึงเรียกกระทง 2 กอ
ข้อเสนอแนะของเรานะคะ การทำกระทงมะละกอนั้นมะละกอนะคะ ถ้าจะเป็น มะละกอที่กำลังสุกหรือว่ากำลังสีเหลืองอมส้มก็จะสวยกว่านี้นะคะ เพราะจะทำให้กระทงเรานั้นไม่สีขาว แต่บางครั้งมะละกอเราก็เลือกไม่ได้นะคะ เราเลือกได้ สีขาวๆขนาดนี้นะคะ แต่ถ้าใครมีมะละกอที่กำลังอมแก่จัดอมเหลืองอมส้ม สีกระทงเราก็จะสวยนะคะ เทคนิค แต่ถ้าไม่มีก็เอาสีขาวแบบเราก็ได้นะคะ และที่สำคัญเวลาตัดมะละกอมานะคะ ควรจะทิ้งไว้ประมาณสัก 1-2 ชั่วโมง เพื่อที่ให้ยางมันหายก่อนนะคะ แล้วเวลาเราเอามาทำกลีบนะคะ มันจะได้ไม่ลื่นติดมือ ยางมะละกอจะได้ไม่ลื่น เพราะนั้นเทคนิคการทำมะละกอก็มีเทคนิคการทำนิดนึง ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ หลังจากเสร็จแบบนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาตกแต่งกัน เรามีดอกไม้อะไรเราก็ตกแต่งให้สวยๆ และที่สำคัญดอกไม้ควรจะเป็นสีสดๆนะคะ สีแดงๆเลยนะคะ
ต่อไปนะคะ เราจะใช้ดอกงอนไก่ ดอกงอนไก่ดอกใหญ่อย่างนี้ เราก็ฉีกนะคะ ฉีกไปอันเล็กๆ ฉีกไปอันเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ฉีก พอฉีกออกมาเสร็จแล้วนะคะ ฉีกเป็นแบบนี้นะคะ ตัดตรงนี้ออกนิดนึง เสร็จแล้วเราก็เอาไม้จิ้มฟันมานะคะ ไม้จิ้มฟันมาแล้วเราก็ใช้ได้นะคะ ใช้ด้ายมัดนะคะ เพราะว่าขนไก่นั้นมันอันเล็ก ไอ้มันอันใหญ่มันปักไม่ได้นะคะ เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันแล้วก็มัด ให้อยู่แบบนี้นะคะ ม้วนทั้งสองครั้งกันหลุดนะคะ เราทำเป็นช่อไว้อย่างนี้เราเตรียมวางไว้
ต่อไปนะคะ เราเตรียมดอกพร้อมแล้ว เราก็ มาตกแต่งบนกระทงของเราเลย ก่อนอื่นเราก็เอาธูปเอาเทียนมาปักไว้ก่อน หลังจากนั้นเราก็นำดอกไม้ที่เรามัดเอาไว้นะคะ ดอกขนไก่อันนี้มันจะหนาหนาสีสวยสดใสนะคะ เราก็นำดอกขนไก่นั้นที่เรามัดไว้ปักลงไป ค่อยๆปักวนให้สวยๆให้เป็นมุมเรามัดไว้ 4-5 ช่อ แล้วก็ค่อยๆลงเสียบให้ครบประมาณ5ช่อ มันก็จะสวยนะคะ ค่อยๆเสียบค่อยๆแซม ตอนนี้ได้4ช่อแล้วนะคะ แล้วอีกช่อหนึ่งเราค่อยๆทำให้มันสวยๆนะคะ 4ช่อยังไม่ค่อยสวย ตอนนี้เราครบ5ช่อแล้ว เห็นไหมคะ วิธีการทำก็เรียบง่าย กระทง2กอของเราสวยนะคะ กอกาบกล้วยกับกอมะละกอ ถ้าชอบไอเดียของเรานะคะ ลองไปทำตามดู เพราะว่าสวยถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือกดแชร์ส่งต่อๆกันนะจ๊ะ พบกันในคลิปต่อไปจ้า